สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราทำขั้นตอนลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 1 แล้วผูกบัญชี รหัสสมาชิก กับ LINE IMT Smart ของเราตามรูปเลย เราสามารถคลิกสั่งซื้อสินค้าใน LINE Smart ได้เลยค่ะ วิธีการจะเข้ามาใน IMT Smart Line ของเราจะเห็นได้ว่ามี 6 ช่องในการคลิกที่เมนูให้เราเลือกช่องที่เขียนว่า ช้อปปิ้งออนไลน์ คลิกได้เลย จะขึ้นมามี 3 ช่องนะคะ มีช้อปปิ้งออนไลน์ โปรโมชั่น สั่งซื้อสินค้า เราเลือกที่ช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยค่ะ ระบบจะพาเรามาที่การสั่งซื้อสินค้าทันที ด้านล่างผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมันก็จะมีเป็นชุดรวมของเราให้นะคะ เป็นชุดสุขภาพของเรา หรือว่าท่านไหนที่จะสมัครสมาชิกก็กดคลิกที่ชุดสมัครสมาชิกนะคะ จะขึ้นมาเป็นชุดสมัครสมาชิกให้เราแล้ว สินค้าชุดสมัครสมาชิกระดับ Silver นะคะ ก็จะมีหลายชุดเลย วันนี้เอจะลองเลือกสินค้าที่เป็นสมุนไพรธนทรนะคะ ชนิดแคปซูล เป็นราคาสมาชิกนะคะ 4,800 บาทนะคะ แล้วก็คลิกไปตรงสมุนไพรธนทรชนิดแคปซูลสีแดงค่ะเพื่อนๆจะเข้ามาในช่องช้อปปิ้งแล้วจะเห็นว่าหยิบใส่ตะกร้าเลย เอหยิบใส่ตะกร้าเลยนะคะ ในการช้อปปิ้งเพื่อเป็นสมาชิกนะคะ อัปเกรดตัวเองทันที สินค้าในตะกร้าของท่านเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรธนทรนะคะ 4 กล่อง ราคา 4,800 บาท 1 ชุดนะ อันนี้ค่ะ ก็จะมีบอกเลย แล้วก็เลือกสินค้าต่อล้างตะกร้าหรือสั่งซื้อสินค้านะคะ เอเลือกที่คลิกที่สั่งซื้อสินค้า ระบบนะคะจะพาเราไปที่การเพิ่มนะคะ เพิ่มที่อยู่จะส่งที่อยู่นะคะ ขณะนี้ไม่มีที่อยู่การจัดส่งเราสามารถเพิ่มที่อยู่การจัดส่งไปได้เลยนะเอเพิ่มนะคะ เพิ่มที่อยู่จัดส่งเราก็จะเห็นว่าเพิ่มที่อยู่จัดส่งสินค้า เบอร์โทรศัพท์ ชื่อผู้รับนะคะ ที่อยู่ตำบลอำเภออะไรนะคะ จังหวัดรหัสไปรษณีย์นะสมมุติเราพิมพ์เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ พอกดบันทึกเราจะมีคูปองนะคะ เราสามารถคูปองของฉันนะคะ เลือกคูปองได้เลยนะ เลือกสินค้าต่อปิดหน้าต่างเราเลือกคูปองได้เลย ก็จะมีคูปอง ถ้าสมัครสมาชิกมาครั้งแรกจะมีคูปองให้เรานะคะ เราเลือกคูปองนะคะ แล้วก็ปิดไปก่อน ทีนี้จะเห็นว่าจะมีที่อยู่มีค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่ง 95 บาทนะ ถ้าเรามีคูปองเราใช้คูปองส่วนลดได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ อันนี้สำคัญนะ ดูดีๆนะ เราก็เลือกวิธีการสมมติว่าเป็นชำระผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ก็เลือกคลิกบัญชีธนาคาร หรือว่าชำระผ่าน QR code เราก็เลือกได้ แล้วช่องสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเอ็ดลองเลือกให้ดูนะ ช่องสุดท้ายนะ จะเป็นการชำระนะคะ ด้วยระบบบัตรเครดิตตัดบัตรเครดิตได้เลยนะคะ มูลค่านี่ค่าธรรมเนียมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการตัดบัตรเครดิตได้เลย แล้วก็คลิกเพื่อแจ้งยืนยันการชำระนะคะ นี่ก็จะเสร็จสมบูรณ์ หรือว่าผ่านช่องทางธนาคารผ่านช่องทางธนาคารก็โอนไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็โอนไปเท่านี้ 4,095 บาทนะคะ ถ้ามีคูปองก็ใช้คูปอง เราก็พอโอนไปเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการอัปโหลดนะคะ อัปโหลดไฟล์จะยืนยันนะคะอันนี้เอฟไม่อัปโหลดให้ดูนะ ยืนยันของเราแล้วก็อัปโหลดเข้าไปเลย แล้วบริษัทจะแจ้งเตือนว่าชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจจะรอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะ ก็จะแจ้งนะคะ การชำระเงินเรียบร้อย แล้วก็จะแจ้งเลขที่พัสดุนะคะ เป็นของเคอรี่ให้ทันทีพร้อมที่อยู่จัดส่งเรียบร้อยในระบบค่ะ ขั้นตอนง่ายๆในการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบ IMT Smart Line ค่ะ เพื่อนๆสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ